ผมเลือกใช้เป็นแกนล้อหลังนะครับของโซนิกนะครับ เมื่อกี้นะครับก็ เอาเจ้าแกนล้อนะครับแบบแต่งนะครับของอาร์มยืดมาใส่ดูแล้วนะครับก็ มาคิดดูนะครับใส่กับ เป็นอาร์มย่อด้วยนะครับกลัวจะ ไม่ค่อยแข็งแรงทนทานนะฮะ ก็เลย ใช้เป็นของแกนเดิมดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูตาลลองใส่ดูว่า มันยาว มากไหมใส่ไปจากฝั่งนี้ดูก่อนเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวตัดนิดนึง อึ๊บ ช่วยประคองนะฮะ เดี๋ยว ชึบ อันนี้สุดแล้วใช่ไหมอันนี้ก็มีแหวนนะฮะเป็นหัวอีแปะละ ทางนี้ก็อ๋อเดี๋ยวเอาเมจิกมาเดี๋ยวลูกพี่ตัดให้นิดนึง ยาวไปนะฮะดูไม่สวย เดี๋ยวผมจะตัดออกประมาณนี้ โอเค เอาออกมา
เสียสิ่งนะ
ออกมา เฮ้ย ตาลมาใส่ตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใส่จากฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ
ถ้าจะใส่ฝั่งนี้มันง่าย
เลย ผมใช้เพลาเดิมนะครับของโซนิกนะครับมันจะได้มั่นใจหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าดุมโย่ ใส่ดุมโย่นะครับเราไม่มีตัวยันเบรกแล้วก็ไม่มี สายเบรกนะครับที่จะยึดอะไรไว้หลายๆอย่างนะครับมันมีแค่เพลาตัวเดียวนะฮะ
ไม่ตรง มันขึ้น
ปิดน้ำมันเครื่องนิดหนึ่งไป
มันก็เป็นไหนเดี๋ยว
มา
ไม่เข้ากัน
มีแค่เพลาตัวเดียวทนๆเลยนะฮะก็เกิดอาการเสียวนิดหนึ่ง เปลี่ยนใจนะครับใช้ เป็นเพลาเดิมนะฮะ บูทเดิม ซ้ายขวาใช่ไหม
ครับ
บูทนะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับกับของเก่านะฮะไม่ว่าจะเป็นบูทซ้ายบูทขวานะฮะ ย่นสุดเลยใช่ไหม
เกือบสุดครับ
ย่นให้สุดเลย
ตรงนี้มันรับไม่สุดแล้ว
สุดแล้วใช่ไหม
ครับ
งั้นสุดแล้วเรามาตัดกัน ตัดโซ่เลย ไหนกี่ข้อ
หนึ่งสองสามข้อ
สามข้อนี้ตัดตรงนี้ดิ
อ่า
น้ำตาล
ตัดตรงนี้ครับ
ไหนตัดตรงนี้หรือตัดตรงนี้
ตัดตรงนี้
ตัดตรงนี้เนาะ 1 2 3อ่ะตัดเลย ตัดโซ่3ข้อนะฮะ อันนี้สุดแล้วนะครับ
ที่แข่งงัดครับ